ไปดูคอกโน้นดีกว่า ดีกว่า สบาย
เลี้ยงเยอะเขาไม่คืนราคาเลยกิน
เป็นเหมือน แบบ
ที่อีสานเขาใช้กันแล้ว นี่มาดูนี่มาดูนี่ เหลืองไหม เหลืองไหม ต้อง10 วันขึ้น
มาดูวัวขุนเขา
มาแม่มาดิแม่
โอ้พี่
เอา
นี่เดียวอยู่ข้างนอกหรือ
ฮะตูดเป็นกระติกเลยใช่ไหมล่ะน่ะ
มีเขี้ยวมาก
กินแล้วเนี่ยกินยังหมูเลย
เต็มรางเลย
ก็ได้
เราก็ดึกเลี้ยงไอ้พันธุ์ซาโลเล่
งวดหน้าก็ไม่อยาก
นะหอมมาก
นี่หอม
เอาถังอะไรชอบ นี่พนันมัน
ไปเข้าไอ้นี่หน่อย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็
ดันทั้งแหวกแดกทั้งวัน
ไม่
ห่วง
มันไม่เนี่ย
มันกินหมอนทองหมอนก้านยาว
นี่เราก็